xmax นะครับผม ตัวใหม่นะครับ อันนี้มาติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 60 วัตต์นะครับ ดวงเล็กแสงเข้มนะครับผม ตำแหน่งใต้ไฟหน้าสวยๆแบบนี้นะครับ ไม่เจาะรถนะครับผม แล้วก็ดูแสงนะครับ อันนี้แสงไฟหน้าเดิมนะครับ แสงไฟสปอตไลท์นะครับ อันนี้ไฟต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกันครับ มันจะเป็นขาวๆนะครับผม แล้วก็ไฟสูงอย่างเดียวนะครับ เวลาเปิดไฟสูงค้างหรือกดไฟพาสของรถนะครับ แล้วก็เวลาเปิดไฟต่ำวิ่งนะครับ แล้วเวลาเราพาสไฟนะครับ มันจะเติมสูงมาแบบนี้ครับทำให้สีขาวของไฟต่ำของสปอตไลท์ไม่หายนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ เติมขึ้นมานะครับ หรือจะเปิดค้างนะครับ ก็จะเป็นสูงต่ำนะครับ หรือจะเปิดสูงอย่างเดียวนะครับ ก็ต้องไม่เปิดสปอตไลท์แล้วมาเปิด ไฟรถสูงอย่างเดียวนะครับผมนะ ไฟสูงกลางคืนนี่ ได้เรื่องนะครับผม นี่กลางวันนะครับ เวลารีวิวนะครับ แล้วก็ดูนะครับ แสงไม่ฟุ้งไม่แยงตาใครนะครับ เปิดวิ่งได้ตลอดการเดินทางนะครับผม คู่เดียวจบครับ SUNBEAM ประกัน 6 เดือนเต็มครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วพี่เขาก็มาใส่บาร์เพิ่มด้วยนะครับผม อันนี้เป็นบาร์ของทางร้านเองเลยนะครับ นะครับ บาร์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นอาจจะมีทั้งงานเหล็กงานสแตนเลสนะครับ ก็เลือกได้ครับผม ขอบคุณมากครับ